วันนี้จูนจะกินก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ นี่ค่ะน้ำซุป จูนตักกากแยกออกเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะลูกชิ้นหมูแล้วก็นี่คือเป็นต้นขาหน้าของหมูนะคะ น้ำซุปสีทองทองเหลืองทองค่ะ จูนพร้อมกินแล้วค่ะทุกคนมาค่ะ มาซดก๋วยเตี๋ยวร้อนๆด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ในเวลามากกว่าแล้วค่ะ จูนเป็นหวัดค่ะค่ะพี่น้อง จมูกแดงหมดเลย จูนตอนนี้6:30ค่ะ นี่แหละค่ะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมู ไอ จูนเดี๋ยวจูนสิให้เมืองนะคะเนาะจูนสิเขียนลงให้ว่าจูนใส่อีหยังลงไปในน้ำซุปแน่ค่ะแซ่บๆค่ะน้ำซุป มาพี่น้องมากินน้ำกันค่ะ At the time now 6:30 p.m. I'm going to have pork noodle soup. Come join me, come come. Very windy today and cold. หนาวพี่น้อง 4 องศา อันนี้จูนปรุงแล้วค่ะ จูนใส่น้ำส้มสายชูซ้ำนั่นแหละเพราะว่าน้ำซุปแซ่บแล้ว กินกับกะปิเหมือนเดิมแล้วก็พริกค่ะ มาค่ะทุกคน เป็นหวัดโอโอโอตายตายตายอากาศมันเปลี่ยน กะปิหอมหอม แคบหมูค่ะ แคบหมูแบบเกลือธรรมดา มาค่ะ เดี๋ยวจูนลุยก่อนค่ะ ได้สดแบบนี้ก็สิ ไอ้ซวงอยู่ค่ะ เมื่อคืนจูนก็กิน มามีสำเร็จรูป กินเส้นเล็กค่ะวันนี้ เนี่ยมักพริกที่เผ็ดๆค่ะ อุ้ยน้ำซุปแซ่บแซ่บ พริกที่เผ็ดๆกะหล่ำปี รูปหัวใจค่ะ เมื่อค่ะ ไปร้านจีน ผักซี่ป้อม เป็นตะห่อเมียงอีกพี่น้อง เดี๋ยวจะเฮ็ดกินอีกค่ะ เมียง อร่อย อยู่คนเดียวตามเคยค่ะ คุณสามี ไปทำงานที่โปแลนด์ค่ะ เพิ่งถึงตอนบ่าย3 โมงวันนี้แหละ ถั่วฝักยาว นางไปทำงาน4 วัน พี่กินยาเขียว อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทุกคนค่ะ โอ้ ไปไหนแล้วล่ะ พริกกินนี่ยากค่ะ แซ่บ ไปซื้อผัก เขาแถมผักมาให้ แม่ค้าแถมผัก แถมมิซูน่ามาให้ เนื้อหมู อร่อย เส้นเล็กของเวียดนามค่ะ ตาต้นไผ่พี่น้อง แซ่บ ถั่วงอกดิบ พริกเขียวแซ่บอีหลี <laughs> กินผักชีแล้วติดฟันค่ะ เขียวลืมๆคือเก่าหรอปะที่นี่ <laughs> ว่าเป็นอย่างน้อยจ้าเนาะ เส้นเวียดนามแซ่บพี่น้อง Romaine lettuce ค่ะ baby romaine lettuce เริ่มฮ้อนค่ะร่างกายอบอุ่นเริ่มฮ้อนแล้ว บัว แดดออกดีคักโพด บัดลมแห้งตึงๆแม่จ้ะ เก็บรากไว้ก่อนค่ะ รากก็ไม่นิดเดียวดอก อยู่เมืองไทยจุนกินหมดเลย อยู่นี่เก็บไปจะใส่แกง ว้าว เห็นดาว น้ำซุปจุนตั้งใจเฮ็ดให้คล้ายๆน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเวียดนามค่ะ เครื่องปรุงบ่หลายค่ะบ่ยุ่งยาก คือน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไทยเฮาดอก รับรองอร่อยชัวร์ ผมจูนสั้นกังเหยิงกังหยางอยู่ค่ะ ออกไปข้างนอกลมมันพัด โอ้ยเหงื่อแตกพักๆแล้วค่ะ เห็นปานนี้แหละพี่น้องค่ะจูนสิได้มันสิได้ซวงๆ จูนเป็นทุกปีเลย ว่าถ้าอากาศเปลี่ยน ถ้าเบิ่งเลยค่ะบัดที่นี่ โตสิคันบัดที่นี่ เพราะผิวจูนแห้งคักหัวก็สิแตก หนังหัวค่ะ <laughs> หนังศีรษะ กะปิยี่ห้อนี้อร่อยค่ะ ไม่ได้โฆษณาให้เขานะคะ ตากุ้งไทยเนี่ย อร่อย เค็มพอดี คือไม่ได้รับค่าโฆษณาพูดผิด <laughs> อร่อยถูกปากจูน จูนลองยี่ห้ออื่นแล้ว ยี่ห้อของไทยค่ะ คุณว่านี่อร่อย จัดพริกก่อน จมูกแดงเป่งๆ ขออภัยค่ะ น้ำมูกเริ่มจะมาแล้ว ว่ากระสุนตามสไตล์จูนค่ะ มันจะได้เข้าไปท่านกัน <laughs> ว้าย <laughs> เผ็ดบักพริกกับพอง แซ่บค่ะพี่น้องคะกินซ้ำนี่แหละค่ะ ตอนนี้จูนเริ่มฮ้อนแล้วค่ะ ดีค่ะ อบอุ่นร่างกายดี โอเคแล้วค่ะทุกคน คลิปนี้จูนขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ